เราไม่ได้ตายเพราะคนอื่นต้องการให้เราตายนะคะ แต่เราตายเพราะว่าเราคิดไม่เป็นค่ะ ทุกครั้งที่เราเกิดความคิดเกิดความเครียดเราเอาสิ่งที่คนอื่นเขาคิด มาทำร้ายตัวเอง เครียดมากๆ แล้วก็รู้สึกหมดอะไรตายอยากไม่อยากทำอะไร ผลลัพธ์ในชีวิตเราตายลง เรามีชีวิตที่แย่สุขภาพที่แย่เห็นไหมคะ ถ้าวันนี้คนอื่นกำลังทำร้ายคุณ มันไม่เท่ากับตัวคุณรับมันเอามาทำร้ายตัวคุณเอง คิดเป็นดีกว่าค่ะ เลือกที่จะคิดเรื่องราวดีๆ แล้วก็หยุดทำร้ายตัวเองได้แล้ว โอเค ให้อภัยตัวเองค่ะ เรียนรู้แล้วก็ไปต่อค่ะ อย่ามัวหมดหวัง สิ้นหวัง ท้อแท้ เพียงเพราะอุปสรรคหรือว่าปัญหาชั่วคราว เพราะสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น มันดีแล้วสำหรับนาทีนี้ และคุณกำลังเรียนรู้เพื่อก้าวต่อไป บอกตัวเองแบบนี้ค่ะว่า ทุกสิ่งที่ฉันเจอจะพาฉันไปสู่จุดที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม อย่ากลัวนะคะ ไม่ว่าใครกำลังว่าอะไรคุณก็แล้วแต่ ไม่ว่าใครที่กำลังพยายามทำให้คุณต้องตายไปในผลลัพธ์ก็แล้วแต่ มันไม่มีผลกับชีวิตคุณ ถ้าเกิดคุณมีใจของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองรวมถึงเชื่อมั่นในพลังของคนที่เขาก็สามารถที่จะสำเร็จกันได้ คุณเองก็สามารถที่จะพลิกชีวิตและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แบบไม่ต้องตายค่ะ ครูซันไรส์นะคะ สร้างคลิปดีๆไว้เยอะมากๆเลย ถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ก็ถามได้ที่แอดครูซันไรส์ตรงนี้ เรามีโปรแกรมพิเศษเพื่อช่วยคุณในเรื่องของการเงินการงาน และชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น เรียนรู้ฟรีไปด้วยกันและเติบโตไปด้วยกัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ